รถตัดอ้อย วันนี้มาชมบรรยากาศรถตัดอ้อยครับ ส่วนมากผู้คนจะเห็นรถตัดอ้อยที่ตัดเป็นต้นกันครับ แต่วันนี้มาดูรถตัดอ้อยที่ตัดเป็นท่อนกันครับ แปลงอ้อยที่อำเภอน้ำพองครับ จังหวัดขอนแก่น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้รถตัดอ้อยเตรียมที่จะตัดแล้วครับ แต่ต้องรอรถสำหรับใส่ท่อนอ้อยครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ 2 โมงกว่าๆ มาแล้วครับ รถใส่ท่อนอ้อยขนาดตัด เป็นรถไถพ่วงสาลี่ครับ กำลังถอยมาเทียบแล้วครับ รถตัดอ้อยเป็นท่อน ใบอ้อยจะออกมาทางด้านข้างของรถตัดครับ คนงานสองคนกำลังใช้จอบกวาดอ้อยครับ เมื่อได้อ้อยใกล้เต็มกระบะหรือได้เยอะแล้วก็จะนำมาเทครับ รถตัดอ้อยถ่ายด้านหน้าครับ